สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้แพ็คของเรียบร้อยลงกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะจัดส่งให้คุณแม่ คำแป่งกาบนันทานะครับ จากจังหวัดน่านครับผม ก็เดี๋ยวผมปิดฝาแล้วก็เดี๋ยวไปส่งที่ขนส่งเลยครับ ขอบคุณครับผม ครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานของเครื่องครับ เดี๋ยวผมจะสับ สายพานทำงานของปากเกี่ยวนะครับ ตอนนี้ปากเกี่ยวก็ ทำงานปกติครับ รันเครื่องเรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหาอะไร โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับน้องเบลจากร้านพัสกรอุดรธานีครับ วันนี้เตรียมส่งหัวเกี่ยวข้าว 1.8 ครับ ไป หาลูกค้าที่จังหวัดน่านครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0933590908 ครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ